โอ้โอ้ สวัสดีเด็กทุกคนนะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ก็พบกับครูเจนะครับ ก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของเรื่องเศษส่วนทศนิยมนะครับ ก็คือความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง เศษส่วนของทศนิยมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นในสไลด์ที่ครูเจส่งไปให้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีอะไรเอ่ยทศนิยม1ตำแหน่งนะครับใช่ไหมก็คือ 0.7 นะครับ 0.7 เท่ากับ7ส่วน10 มาจากไหนเอ่ย ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งก็คือส่วน 10 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 2ตำแหน่งก็ส่วนร้อยนะครับ3ตำแหน่งก็คือส่วนพันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเวลาเราเขียนเราสามารถเขียนได้เลยก็คือ 0.7 นะครับ ก็เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นนะครับ7ส่วน10 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะถ้าเป็น 2ตำแหน่งล่ะ2ตำแหน่งนะครับคือ 0.02 0.05 ครับ แบบนี้ ก็คือ 5 ใช่ไหมทศนิยม2ตำแหน่งก็ส่วนร้อยนั่นเอง ก็เขียนเป็นเศษ5ส่วนร้อยได้เลยครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ และแน่นอนครับ นอกจากการจะเขียนเป็นเศษส่วน ได้แล้วนะครับ แน่นอนเศษส่วนก็เขียนกลับได้ครับ เป็นทศนิยมเช่นกันครับ เช่น6ส่วน62 เนาะ เศษ62 ส่วน 100 นะครับ ก็เขียนได้เป็น 0.62 เอง เพราะว่า 100 นี่ที่เป็นส่วนเนี่ยก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ เขียน 62 ได้เลยนะครับ อ่ะ หรืออันนี้เนาะ ถ้าเป็น 47 ถ้าเขียนแค่47 ตำแหน่งพอไหม ไม่พอครับ เติม0อีก1ตัวครับ เพราะว่าส่วนพันคือ3ตำแหน่งคือ 0 4 7 นั่นเองนะครับ เวลาดำเนินการก็ใส่จุดเติม0ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาครับ นอกจากจะมีจำนวนบวกแล้วคุ้นๆไหม อันนี้เลขเดิมเลยแต่เป็นอะไรครับจำนวนลบดังนั้นถ้าถามลบก็ต้องตอบลบนั่นเองครับ ลบ 0.7 นะครับ เขียนรูปเศษส่วนได้เป็นลบ7ส่วน10 นั่นเองนะครับ หรืออันนี้เนาะ ลบ 0.05 นะครับ ก็เขียนรูปเศษส่วนได้เป็นลบ5ส่วน100 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แน่นอนครับ เหมือนกันเลยนะครับครูเจเลขเดิมมานะครับ แต่แค่เขียนเป็นจำนวนลบเท่านั้นเองนะครับ เนาะ อ่ะ ต่อมาครับในบางครั้งครับในการเขียนหนักตะเกียเนาะ เนี่ย ส่วนร้อยส่วนพันทุกคนรู้เขียนได้เลย แต่บางครั้งครับ เขาไม่ได้ให้มาเป็นเศษส่วน อะไรครับ ไม่ได้เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำขนาดนั้นเนาะ อ๋อโทษ เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำมานะครับ ก็คือไม่ใช่เศษส่วนที่เป็นส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันนะครับ ดังนั้นก็ดำเนินการได้เลยก็คือทำให้เป็นส่วนเป็น10นั่นเองนะฮะ ทำไงเอ่ย นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม ให้เป็นส่วน10ครับ คูณ2ไง ใช่ป่ะ5คูณ2เป็น10ครับ1คูณ2เป็น2ครับ คูณ2ทั้งเศษและส่วนนั่นเองเนาะ ก็จะได้กลายเป็น2ส่วน10หรือ 0.2 นั่นเองนะครับ หรือเวลาเราตั้งหารเนาะ ถ้าเราลองเอาเครื่องคิดเลขมากดดู เอา1ตั้งหารด้วย5นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็น 0.2 นั่นเอง หรือใช้หลักการหารยาวหรือหารสั้นก็ย่อมได้นะครับ ได้เป็น 0.2 เท่ากันนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเป็น3ส่วน4ล่ะ แน่นอนครับ อันนี้4คูณอะไรได้10มีไหม ไม่มีครับ แต่มี4คูณ25เนาะ ถึงได้100 ก็ต้องคูณ25ทั้งเศษและส่วนนั่นเอง25 35เนาะ อ่ะแล้วก็เท่าไหร่ฮะ2คูณ3เป็น6เนาะทด1นะครับเป็น75นั่นเองนะครับ75ส่วน100ครับหรือ 0.75 นะครับหรือใช้วิธีการตั้งหารก็ได้ก็คือตัวตั้งตัวหารเนาะนั่นก็คือเอา3หารด้วย4นั่นเองนะครับก็จะได้เป็น 0.5 เช่นเดียวกันนะครับอ่ะตัวอย่างการตั้งหารนะครับแบบนี้นะเช่นนะครับลบ5ส่วน4ครับเขียนรูปทศนิยมเขียนได้ยังไงนะครับแบบนี้ถ้าเราใช้วิธีการตั้งหารเนาะก็หารได้เลยก็คือ4 1 4ใช่ไหมอ่ะเขียน1ไปนะครับเขียน4เหลือเศษ1เนาะใส่จุดเติม0ครับชัก0ลงมานะฮะก็จะได้เป็นตามนี้เลยนะครับก็ได้เป็น10คราวนี้10 4อะไรได้10เอ่ย4 2 8ใช่ไหม4 2 8นะครับเหลือเศษ2นั่นเองนะครับแล้วก็เอา0ลงมา4 5 20นั่นเองนะครับ4คูณ5ได้20เนาะก็เหลือเศษ0ลงตัวนะครับจบแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะคำถามเป็นอะไรฮะเป็นลบนะครับคำตอบก็ต้องออกมาเป็นลบนั่นเองนะครับตอบเป็นลบ 1.25 นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับจากที่เราสังเกตกันมาเนาะถ้าคำถามนะครับเป็นลบก็ต้องตอบเป็นลบเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทศนิยมที่เป็นลบนะครับหรือเศษส่วนที่เป็นลบก็แล้วแต่เนาะสามารถเขียนในรูปเศษส่วนทศนิยมสลับกันได้เหมือนเรื่องของจำนวนบวกเลยนะครับดังนั้นได้ทั้งบวกได้ทั้งลบสามารถเขียนได้ให้สอดคล้องกันดังนั้นเวลาทำก็ระมัดระวังในการเขียนเครื่องหมายด้วยนะครับ อ่ะอย่างอันนี้ตัวอย่างหนึ่งเนาะเป็นตัวอย่างโอ้เลขย่อยเยอะจังเลยขออนุญาตซูมเข้านะจ๊ะ อึ๊บนะฮะ แหว่งนิดนึงเนาะอันนี้7นะ อ่ะ7นะครับหารด้วย22เนาะเอา7ตั้งนะครับแล้วหารด้วย22ขออนุญาตซูมเข้าเลยละกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปึ๊บ อ่ะทำยังไงเอ่ยนะครับ22ครับหารด้วย7หารไม่ได้เลยใช่ไหมก็22 0ครับ ต่อมาครับเติมจุดเติม0ครับแบบนี้เนาะ22ได้70เอ่ยก็22เท่าไหร่ครับ22 4 88เกินไม่ได้ฮะต้องได้แค่3เท่านั้นครับก็ไป22คูณ3เท่ากับ66เหลือเศษ4นั่นเองนะครับลบเลขเนาะเอา0ลงมาครับแน่นอน44ไม่ได้เนาะ22 2ไม่ได้ครับต้อง22 1เท่านั้นครับ22 1 22ครับเหลือเศษ18เนาะลบเลขยืมเลขมาให้เรียบร้อยครับเหลือ18แล้วก็เติม0เอา0ลงมาครับแล้วก็อันนี้22นะครับคูณ8เนาะเพราะว่าถ้าคูณ9ก็เกินนะครับได้เป็น180กว่าเกินนะฮะดังนั้นต้องเป็นคูณแค่8เท่านั้นเนาะก็เป็น เท่าไหร่เอ่ย176นะครับเหลือเศษ4เอ๊ะเศษ4เศษ4ได้22 1 8 1 8 1 8เอ๊ะ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ทำแล้วคิดว่าจะจบไหมวันนี้จบไหม ไม่จบครับสังเกตเลขซ้ำนะฮะเห็นไหม ทำซ้ำไปเรื่อยๆซึ่งตามหลักความจริงนะครับก็คือเราต้องทำซ้ำอย่างน้อย3ตัวเนาะให้เรารู้แน่ชัดว่าโอเคมันซ้ำไปเรื่อยๆแน่ๆนะครับแต่ว่า ในกรณีนี้ก็คือสไลด์มันยาวนะฮะก็เลยต้องนิดนึงนะครับประมาณนี้นะ อ่ะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับมันจะซ้ำที่18 18 18ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเขียนได้ประมาณนี้เนาะเขียนให้รู้คร่าวๆว่าซ้ำที่เลขอะไรนั่นเองนะครับก็กลายเป็นลบ 0.3181818 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้ขออนุญาตพูดถึงทศนิยมที่เป็นกรณีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเศษ1ส่วน3ครับเวลาเราตั้งหารเนาะก็เราจะหารได้นะครับก็คือเอา1ตั้งหารด้วย3ครับ3แล้วได้1มีไอ้3ได้1ไหมไม่มีครับใส่0แล้วก็ใส่จุดเติม0เนาะ3แล้วได้10ครับ3 3 9ใช่ไหมหรือเศษ1คราวเนี้ยมันก็จะใส่0แล้วก็เป็น10แล้วก็3ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นจะซ้ำไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะกลายเป็น 0.3 3 ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับหรืออันนี้ครับ อันนี้ลบ2ส่วน9ครับก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ลบ 0.2 2 ซ้ำครับแบบนี้เนาะก็คือ2ซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสังเกตเลขครับถ้าเราหาเลขจริงๆเนี่ยมันก็จะได้เป็นตามนี้เลยนะครับ อื่นๆก็เช่นกันเนาะอันนี้ก็ 0.35 ครับนี่5ซ้ำเนาะเห็นไหมเหลือนี้ครับลบ 1.18 ครับ18ซ้ำนะครับไปเรื่อยๆเห็นไหมอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้เรียกว่าทศนิยมซ้ำนั่นเองนะครับ ต่อมาครับทศนิยมซ้ำคืออะไรครับทศนิยมซ้ำก็คือในการเขียนเลขเนี่ยมันจะเป็นเลขที่หาแล้วไม่รู้จบนั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นได้ในจำนวนตรรกยะที่เราเจอกันมาตรรกยะคืออะไรก็พวกเศษส่วนทศนิยมนะครับหรือว่าเลขที่เป็นจำนวนเต็มก็ถือเป็นตรรกยะเช่นกันพวกทศนิยมซ้ำเนาะถามว่าทศนิยมซ้ำยังไงครูเช่นอันนี้เนาะเขาบอกว่า5เป็นอตรรกยะหรือเปล่าเนาะเป็นทศนิยมซ้ำได้หรือไม่นะครับก็คืออะไรเอ่ยก็คือ 5.0000000 ไงล่ะเพราะเราเติม0ได้เรื่อยๆใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำนวนไอ้เลข5เนี่ยก็คือตรรกยะได้เหมือนกันก็คือทศนิยมซ้ำได้เหมือนกันนะครับแต่แค่เราไม่นิยมเขียนนะครับนิยมเขียนเป็นเลข5เฉยๆนั่นเองนะครับ อ่ะดังนั้นอย่างเช่นอันนี้เนาะ 0.25 ครับมันซ้ำที่เลข0เนาะเพราะว่ามัน0ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราหารเลขมันก็จบที่ 0.25 นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับลบ2ส่วน9ครับ ลบ 0.222222222 หรือเวลาอ่านง่ายๆคือ 0.02 ครับ2ซ้ำเห็นไหม อ่านจากนั้นเป็นทศนิยมซ้ำ2นะครับเห็นไหมก็จะอ่านนะครับเป็นลบ 0.2 2ซ้ำเวลาเขียนนะครับว่าตัวซ้ำอยู่ไหนใส่จุดตรงที่ตัวที่ซ้ำครับเช่นอันนี้เนาะลบ 0.02 2ซ้ำครับ โอเคเนาะเวลาอ่านตามนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ออกครูเจนลืมไปนี่เป็นลบเนาะก็เขียนลบให้เรียบร้อยนะครับส่วนนี้ก็เช่นกันนะก็คือหารเลขแล้วได้เป็น 0.3555 ใช่ไหมไปเรื่อยๆนะครับหรือมันซ้ำที่เลข5เนาะ 0.355 ซ้ำนะครับก็จะเป็น เขียนสั้นๆก็คือเป็น 0.35 ครับแล้วก็ดูว่าซ้ำที่เลขอะไรซ้ำที่เลข5ก็ใส่จุดที่เลข5ครับประมาณนี้นะ ก็เป็น 0.355 ซ้ำนั่นเองนะครับ 0.3553 ครับ ต่อมาครับ อันนี้เนาะ 0.243 243 243 ไปเรื่อยๆครับมันซ้ำที่เลขอะไร เลข2เลข4เลข3มันซ้ำที่3ตัวเนาะแสดงว่าเราอ่านว่าได้เป็น 0.243 ครับ243ซ้ำนั่นเองเนาะก็คือ 0.243 สังเกตจุดครับ จุดเขาไม่ได้จุดทุกตัวนะจุดแค่ตัวแรกและตัวสุดท้ายเห็นไหมที่เราจะซ้ำนะครับก็คือซ้ำที่243 243ไปเรื่อยๆนะครับก็เวลาอ่านว่า 0.243 243 ซ้ำครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ซึ่ง เราสามารถดูได้อยู่ในหนังสือเนาะอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่นะ ขออนุญาตนะครับ อยู่ที่หน้า ปึ๊บ นี่229เนาะถึง230นะครับซึ่งวันนี้คุณเจขออนุญาตพูดถึง ส่วนของ ตรงนี้เนาะ2หน้าก่อนนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ก็ทยมเขียนเป็นเศษส่วนได้นะเขียนกลับได้เช่นกันนะซึ่งเราก็ใช้หลักการส่วนร้อยส่วนพันแล้วก็ทำเป็นส่วนอย่างต่างได้นะครับประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับคราวนี้มาดูครับแบบฝึกหัดที่เราจะทำเนาะข้อ1ใหญ่เลยนะครับหน้าที่229นะครับ เขียนได้เลยแหละเห็นไหม2ตำแหน่ง1ตำแหน่ง3ตำแหน่งใช่ไหมเขียนได้ตามปกติเลยแล้วก็มีข้อที่เป็นลบซะส่วนใหญ่นะครับมีข้อที่เป็นบวกแค่ประมาณ3ข้อเนาะคือข้อ1ข้อ7แล้วก็ข้อ9นะครับนอกนั้นก็เป็นลบทั้งหมดเลยนะประมาณนี้ในขณะที่ข้อ2ครับ ข้อ2เนี่ยเราก็สามารถเขียนได้เลยเช่นกันครับก็คือเขียนในรูปส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันได้เลยนะครับอย่าลืมถามบวกตอบบวกถามลบตอบลบนะครับประมาณนี้นะ เราก็อันนี้ก็ถามลบเนาะก็ตอบลบให้เรียบร้อยซึ่งอย่าลืมนะพวกนี้นะครับส่วน10ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันอะไรก็ว่ากันไปนะเขียนให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะส่วนข้อ3ครับอาจจะดูยุ่งยากสักหน่อยนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ ธรรมชาติของตัวเลขที่เราเห็นเนาะว่า 0.3 ขอโทษ 3.1 นะครับก็ 3.1 ซ้ำใช่ไหมขอโทษจะอ่านไม่ครบนะเนี่ยต้องอ่านว่า 3.1 ครับ1 ซ้ำแต่อันนี้ 3.01 ครับ แต่ซ้ำที่เลขอะไรซ้ำที่เลข1ก็คือ1ซ้ำนั่นเองนะครับไม่เหมือนกันยังไงครับ ลองดูเนาะขออนุญาตนะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวเลขของเราเนาะ ก็เวลาเขียนซ้ำก็จะเลขมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม หรือจะเอาเลขไหนดีเอาข้อที่น่าจะดู สับสนเยอะๆนะครับเอาเช่นข้อ3แล้วกันนะครับข้อ3นะครับถามว่าเวลาเรียงจะเกิดอะไรขึ้นครับนี่นะฮะ ทำไมครับทำไมตัวลบ 2.23 นะครับตัวนี้ เจทำเป็นสีอื่นดีกว่าไหม สีอะไรดีสีอะไรดี ตึ๊บ เอาสี เขียวแล้วกัน นี่ สว่างสว่างไปเลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้เนาะ ช่วยไหมเนี่ย อ่ะสังเกตเลขนะครับว่าเลขนะครับโอ้คุณเจว่าสีแดงเหมือนเดิมแหละดีแหละ นะ โอเคอ่ะอันนี้เลขที่มาของเลขคืออะไรนะครับทำไมต้องตัวนี้เป็นมากสุดตัวนี้ต้องเป็นน้อยสุดนะครับอ่ะถ้าเราไล่เนาะตัวแรกนะครับ 0.23 23 ซ้ำไปเรื่อยๆเนาะอ่ะ23นะครับ23 23ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะตัวนี้เนาะ แบบนี้เนาะในขณะที่อันนึงนะครับก็คือ 0.3 3 3ไปเรื่อยๆใช่ไหม นะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ 0.23 ใช่ไหม3 3 3 ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะอันนี้มาซ้ำแค่เลข3เนาะก็3ไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับประมาณนี้คราวนี้มาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคราวนี้ถ้าเราดูอ่ะ ดูจริงๆเนาะอันนี้ครูเจเว้นวรรคเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับแต่ว่าความจริงไม่ต้องเว้นวรรคขนาดนี้ก็ได้นะอ่ะขออนุญาต เขียนประมาณนี้อ่ะปึ๊บ อ่ะสังเกตเลขนะครับอ่ะที่ครูเจจะชี้ต่อไปนี้นะ เห็นไหม 0.2 เท่ากันหมดเลยใช่ไหม แต่ว่ามีอันนึงครับที่มากกว่าชาวบ้านครับนี่3ใช่ป่ะแต่ทำไมเป็นน้อยที่สุดล่ะเพราะว่าจำนวนลบครับยิ่งลบเท่าไหร่ค่ายิ่งน้อยลงไปเท่านั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้จะเป็นค่าที่ทำไมที่สุดลูก ที่ น้อยที่สุดนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวแรกนะครับต่อมาครับ เลขที่รองลงมาล่ะคือเลขอะไรนะครับอ่ะดูเลขถัดมาเนาะก็คือจะมี2 3ครับนี่2 3 2 3 2 3ไปเรื่อยๆกับ3 3 3 3 3 3แต่มีเลข2ที่เหมือนกันใช่ไหม อ่ะขออนุญาตชี้นิดนึงนะฮะนี่ อ่ะ2เหมือนกันเห็นไหม3เหมือนกันแต่เลขที่เหมือนกันคือเลขอะไร เลข2กับเลข3ครับ ซึ่งอันนี้ค่าอันนี้ทำไมฮะ เป็น3ค่านี้เป็น2แสดงว่าค่านี้ทำไมสุด ค่านี้ เลขน้อยที่สุดใช่ไหมแต่บังเอิญค่าเป็นลบครับดังนั้นจากที่เป็นค่าที่น้อยที่สุดกลายเป็นค่าที่ทำไมที่สุดแทน ค่าที่มากที่สุดแทนนั่นเองครับก็จะเป็นค่าที่มากที่สุดแบบนี้นะฮะก็เรียงลำดับตามนี้ก็คือเป็น อ่ะอุ๊ยเลขหาย เอาหายไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับก็ คร่าวๆสำหรับตัวที่เป็นลบเนาะคราวนี้มาดูที่เป็นบวกบ้างนะครับ เป็นบวก ขออนุญาตขยับนี้แล้วกันนะฮะ ปึ๊บ เลขนะครับที่เกิดขึ้นก็คือ0เหมือนกันเห็นไหม0เหมือนกันนะครับค่อยๆไล่เนาะ2เหมือนกันเห็นไหม ถามว่าคู่แล้วเลขมาจากไหนเหมือนเดิมเนาะคุณจะขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ
กระเพราไข่ดาว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ข้าวเหนียวส้มตำ
อ่ะ 0.2 นะครับ 2 2 ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ร้องรำทำเพลง บางอย่างในชีวิตก็เกิดมาคู่กัน
อ่ะ
ก็เหมือนการฟังเพลงออฟไลน์ที่ไม่มีโฆษณาคั่น
2นะครับ 2 2 2 ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ 0.21
และการกดข้ามได้ไม่จำกัดบน Spotify Premium เป็นสมาชิก 1 เดือนเพียง
2
139 บาทเท่านั้นประหยัดไปได้เยอะ
2 2 2 ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะ
ฟังเพลงอย่างสะดวกสบายไม่ต้องคอยเติมเงิน
2 2 2 ไปเรื่อยๆนะฮะ
แตะที่แบนเนอร์เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม
อันนี้นะครับก็ 2ไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับในขณะที่สุดท้ายครับ 0.21 21 ซ้ำที่เลขอะไร1 2 1ไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่ะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าดูเลขดีๆนะครับนี่ อ่ะถ้าเปรียบเทียบทีละตัวเนาะ ปึ๊บ อึ๊บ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 นี่แน่ อึ๊บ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  นี่แน่อุ้ยขอโทษ อุ้ย โอ้ย นะฮะประมาณนี้เนาะอ่ะสังเกตเลขครับถ้าเราเรียงลำดับเลขแล้วเนี่ย 0.2 เท่ากันหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ เลขไหนมากสุด เลข2ใช่ไหมมากสุดแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเนาะเพราะว่าเขาเรียงจากน้อยไปมากนะครับคราวนี้มาดูว่าตัวไหนน้อยสุดนะฮะ2เท่ากันเห็นไหมแต่เลขไหนน้อยสุดครับ นี่ครับเลข1น้อยสุดนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นว่าเรียงลำดับก็คือตัว0 จุดเท่าไหร่ฮะ 0.2121121 1ซ้ำนะครับเป็นตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับแล้วเราลงมาก็คืออะไรเอ่ย ก็คือเลขตรงกลางเนาะก็คือ 0.212212 ซ้ำนั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือ 0.22 ซ้ำนั่นเองเนาะเรียงลำดับจากก็คือพูดง่ายข้อ4เนี่ยมันคือการเรียงลำดับจากอะไรครับจากมากไปน้อยนั่นเองเนาะแต่ว่าเราต้องเรียงจากน้อยไปมากนะครับก็ค่าก็สลับกันเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ ส่วนอื่นๆเนาะข้อ4นะครับข้อ4ตรงนี้เวลาเราทำก็ระมัดระวังในตอนทำนิดนึงนะครับก็คือถ้าข้อไหนที่เป็นจำนวนคละอยู่แล้วนะครับเด็กๆสามารถเขียนได้เลยคือลบ4จุดเท่าไหร่ก็อะไรก็ว่าไปเนาะเอา1ตั้งหารด้วย4นะครับได้เป็นคำตอบเนาะว่าเป็น4จุดอะไรก็ว่าไปอย่าลืมเขียนเครื่องหมายลบด้วยนะจ๊ะอันนี้นะครับก็เป็น0จุดแน่ๆครับเพราะเป็นส่วนแท้เนาะ อะไรก็ว่าไปก็เอาทำไมครับเอา7ตั้งหารด้วย20ครับหรือบางคนบอกครู ข้อ1กับข้อ2อ่ะมันสามารถใช้วิธีคิดแบบคูณแล้วให้เป็นส่วนร้อยส่วน10ส่วนพันก็ได้นี่ใช่ไหมแต่อันนี้ส่วน10ไม่ได้เนาะต้องเป็นคูณ25ใช่ไหมส่วนนี้ก็ต้องคูณอะไร20คูณอะไรได้100คูณ5นั่นเองก็ต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับส่วนข้ออื่นข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8เนี่ยอาจจะต้องยุ่งยากสักหน่อยเนาะเพราะว่าเลขที่เกิดขึ้นทำไมฮะมันไม่มีเลขที่คูณแล้วได้เป็น10เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำไมฮะใช้หลักการหารเท่านั้นครับคือเอา3ตั้งครับแล้วก็หารด้วย55นั่นเองนะครับประมาณนี้ซึ่งถ้าเราลองหารเล่นๆเนาะ โค้ชเจขออนุญาตเอาเครื่องคิดเลขเด้งขึ้นมาแล้วกันนะครับเครื่องคิดเลขเนาะ ปึ๊บเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขนะฮะ อ่ะปึ๊บ หน้าจอขอเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะฮะอัญเชิญเครื่องคิดเลขครับ อัญเชิญฮะ มาแล้วนะโอเค แป้วนะฮะมานะฮะ อ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างนะครับมาดูเนาะเช่นถ้าเราบอกว่าเอาข้อไหนดีเอาง่ายๆแล้วกันเอา11ส่วน6แล้วกันนะครับ11ส่วน6เนาะก็ต้องเอาอะไรตั้ง เอา11ตั้งเนาะเราก็หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย6อันนี้เป็นเศษเกินแน่ๆใช่ไหมคำตอบต้องเกินเท่าไหร่ เกิน0แน่ๆเลยนะครับก็คือเป็น1นั่นเองเราเขียนได้ไงครับอันนี้ก็เขียนได้เป็น 1.83 ครับ3ซ้ำนั่นเองนะครับก็คือมาซ้ำที่เลข3เนาะประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะหรือบางข้อที่เป็นเศษเกินที่เป็นจำนวนคละเนาะเช่นนะครับ อุ้ยอย่าลืมนะข้อนี้เขาถามเป็นลบป่ะใช่ป่ะดังนั้นเวลาเขียนก็เขียนเครื่องหมายลบให้เรียบร้อยด้วยนะครับในการทำเนาะ หรืออันนี้เนาะเอาสักเป็น เอาเป็นข้อที่7ละกันเนาะก็เป็น5นะครับ5เนาะ ปึ๊บ มีวงเล็บไหมไม่มีเนาะอ่ะงั้นไม่เป็นไรนะครับก็เราดูเฉพาะตัวเลข2ส่วน9นะครับว่า2ส่วน9คือเลขอะไรเนาะก็คือ2หารด้วย9นะครับ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ 0.22222 ไปเรื่อยนะครับก็คือซ้ำที่เลข2นั่นเองนะครับดังนั้นเวลาเราทำก็จะได้เป็น 0.2 หรือเปล่าไม่ใช่ฮะมันคือเลขอะไร เลขลบ5ใช่ไหมก็ต้องด้านหน้าต้องเป็นอะไรครับลบ5ส่วน2 2 3นั่นเองนี้เป็นต้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะลูกสำหรับ ในวันนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นการทวนไม่มากก็น้อยนะสำหรับเด็กๆที่ เข้ามานะครับเข้ามาดูเนาะก็ประมาณนี้นะฮะก็ระมัดระวังในการเขียนเครื่องหมายด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเขาถามเป็นบวกก็ต้องตอบเป็นบวกถ้าลบก็ตอบเป็นลบนะครับโอเคนะฮะคราวนี้สรุปนะครับคร่าวๆเนาะในวันนี้นะครับก็คือเราสามารถเขียนอะไรได้บ้างนะวันนี้เราสามารถเปลี่ยนเศษส่วนทศนิยมได้นะครับแล้วก็ยมเป็นเศษส่วนได้นะครับโดยการแบบแรกก็คือพวกเป็นส่วน10ส่วน100ส่วนพันนะครับก็คือที่อยู่ในข้อ1กับข้อ2นั่นเองนะครับ ก็คือพวกที่เป็นส่วน10นะครับก็คือทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วนร้อย2ตำแหน่งส่วนพัน3ตำแหน่งนะครับเราสามารถเขียนเลขได้เลยนะครับก็คือที่จะอยู่ในข้อที่1เนาะใช่ไหมนะฮะ แบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมพวกนี้เขียนได้เลยนะครับเขียนได้เลยเห็นว่า เขียนได้เลยนะครับพวกส่วนร้อยส่วนพันนะครับเขียนได้เลยแล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะครับว่าเป็นบวกหรือเป็นลบให้เรียบร้อยนะครับ นะในขณะที่ข้อ2ครับก็สามารถเขียนได้เลยเช่นกันครับก็เขียนเป็นพวกส่วน10ส่วนร้อยนะครับส่วนร้อยนะครับส่วนร้อยส่วนร้อยอย่างเงี้ยเนาะซึ่งความจริงแล้วเราสามารถเขียนรูปเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะแต่ว่าก็แล้วแต่ถนัดนะครับว่าเราจะเขียนเป็นแบบไหนเนาะนะมีค่าเท่ากันนะครับแล้วก็อันนี้เนาะที่เราจะปวดหัวหน่อยก็คือแต่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันซ้ำที่เลขไหนเนาะก็เขียนเลขซ้ำแล้วก็มานั่งเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายข้อ4ครับก็มีทั้งแบบรู้จบกับไม่รู้จบเนาะซึ่งไม่รู้จบเนี่ยก็จะเป็นแบบในข้างบนนะครับข้างบนนั่นเองนะจ๊ะ โอเคเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ว่างๆเจอกันใหม่